สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้แกงไตปลา แกงไตปลา เบิ่งข้าวปุ้น อุ้ย ฮ้อนๆล่ะค่ะนี่ บัดนี้ แกงไตปลา บัดนี้มันบ่ค่อยข้นปานใดค่ะ ก็เลยจะใส่น้ำพริกไตปลาแห้งมาเฟีย น้ำพริกไตปลาแห้งมาเฟีย ใส่เข้าไปเลยค่ะ เพิ่มความข้นเข้าไปอีก แซ่บ สำหรับคนที่เฮ็ดแบบว่าแกงไตปลาบ่เป็นน่ะ ใส่คืออันจุ๋ยก็ได้เด้อ แบบว่าต้มน้ำ มีบักเขือ มีมะเขือ มีหน่อไม้ มีหยังนะ เทอันนี้ลงไปเลยจ้า ง่ายง่าย <laughs> ง่ายหลาย อื้อหือ ข้นดีดี น้ำพริกไตปลาแห้งมาเฟียเด้อค่ะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเด้อค่ะ สามกระปุก สามกระปุกอันนี้น่ะ 280 บาทส่งฟรีนะคะ สามกระปุกนี้ 280 บาทส่งฟรีค่ะ สินค้าเขามี อย. เรียบร้อยนะคะ สินค้าเขามี อย. เรียบร้อย ฟึบ เป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนค่ะ ก็หมายถึงว่าทำแบบธุรกิจครอบครัวนะ ธุรกิจครอบครัวนี่ดีจังหนึ่งเด้อ ทำตามออเดอร์ ไม่ต้องสต็อกของ รสชาติแซ่บค่ะ ไม่เผ็ดมาก กลมกล่อม ไม่เค็ม เนื้อปลาแน่นๆ เครื่องแกงแน่นๆ เห็นๆ นี่คือเนื้อปลานะ สะตอใส่ด้วยเนี่ย เทใส่อีกเลย พุ้นนะ เบิ่งเนี่ย ป๊าด เนื้อปลา แม่เจ้า พุ้นนะ สะตอ แต่สำหรับผู้ใดแบบว่าอยากเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ เนี่ย เฮ็ดคือจุ๋ยเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดคือฉันเฮ็ดเด้อเธอ ต้มน้ำเลยค่ะ แค่มีหน่อไม้มีอิหยังมา เทอันนี้ลงไปเลยจ้ะ ได้เหมือนกัน คลุกกินกับข้าวเหนียวก็เลิศแฮงที่หนึ่ง พอซื้ออยู่สามกระปุกเนาะ คลุกกับข้าวฮ้อนๆ คือสิแซ่บ ผักหลายๆ ถั่วพูก็จะเป็นอ่อนหลาย สะตอ พุ้นนะ เบิ่งแน่ เนื้อเพิ่นน่ะ ความเผ็ดนี่พอดีเด้อ ไม่เผ็ดมาก หิวข้าว เออ ดีแท้ เหมือนบักม่วงหิมพานต์ ตะมาเฟีย น้ำพริกไตปลาแห้ง ไตปลาแห้งมาเฟียพะนะ ไตปลาแห้งมาเฟีย คัก แซ่บ หอมปลาซาบะย่าง หอมปลาย่างนะ เป็นหอม บ่เหม็นหืน หอม บ่เค็ม นะ ถืกกันดีหลายกับบักถั่วพูแหม คือคักแท้ เลิศ เลิศแฮง หอมแดง หอมแดง บักพริก ไตปลาแห้ง แซ่บอยู่ เห็นบ่ เขาบอกในติ๊กต็อกอะ หอมแดง ออนเนียน ส้มปลาหน่อย บ่มี เบ้ย คือเลิศแท้ สะตอ คุย จะคุยไหม คุยนะคะ คุย โอ้ อยากได้ข้าวเด้บัดนี้ สิได้ไปหุงข้าวเด้อค่ะบัดนี้ คือทรงเลิศแท้ จะค่อยเอาข้าวเจ้ามาซะ ดุเดือดคัก หอมแดง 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 โอ้ ข้าวเหนียว ข้าวฮ้อนๆ เนาะ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ รสจัดๆ ก็แต่อยากหัวแท้ สะเดิดออกจากปาก คัก แซ่บ โอ้ย ยาวละไปต่อนอกจอค่ะ อร่อยนะ อร่อยมาก ผลิตภัณฑ์เขาทำดีมากเลยนะคะ เฮ็ดดีมาก เปิดออกมาปุ๊บ ไม่ต้องกลัวหก ทำดีค่ะ น้ำพริกไตปลาแห้งมาเฟียนะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อ 3 กระปุกขึ้นไปนะคะ 280 บาทส่งฟรีค่ะ คุ้มมาก อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ไม่เค็มค่ะ ไม่เผ็ดมาก แซ่บ อร่อยถึงเครื่องมากเลยนะคะ หอมเครื่องแกงมากค่ะ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ นะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ